เหล่าตัวสำรองเริ่มเปล่งประกาย เพิ่มออปชั่นให้เลือกใช้งาน ติดตามคลิปนี้และไปดูพร้อมๆกันครับ ถือว่าเป็นเรื่องที่สร้างความอุ่นใจให้กับเดอะคอปอย่างแน่นอนครับ หลังจากที่บรรดาตัวสำรองที่ได้รับโอกาสจากอาร์เนอร์สล็อตทำผลงานได้น่าประทับใจ ซึ่งนอกจากฮาวิเอเลียตที่ทำประตูชัยในเกมกับลิวเมื่อวันอังคารที่ผ่านมา ก็ยังมีคนอื่นๆที่ต้องพูดถึงกันครับ ไปเริ่มกันที่จาเรลควอนซาที่ได้เล่นเป็นชิ้นเป็นอันเฉพาะบอลถ้วยอังกฤษ เป็นตัวจริงทั้ง 4 นัดของถ้วย EFL และ 1 นัดของ FA ครับส่วนในพรีเมียร์ลีกหลังโดนเปลี่ยนออกในช่วงพักครึ่งของนัดเปิดซีซั่นกับอิปสวิชทาวน์ก็เป็นตัวสำรองที่แทบจะไม่ได้ถูกใช้งาน ในเกมกับลิวเมื่อวันอังคารครับอาร์เนอร์พักอิบราฮิมาโกนาเต้ควอนซาจึงได้อยู่ในลิสต์ 11 คนแรกในเกมแชมเปี้ยนส์ลีกเป็นนัดแรก หลังนั่งข้างสนามมา 5 นัด แต่ที่สำคัญกว่าก็คือควอนซาทำผลงานได้ดีมากๆ โจอาน่าดูคาน ผู้ช่วยบรรณาธิการของ This is Anfield คอมเมนต์ว่าควอนซาดูมั่นใจมากขึ้น การส่งบอลออกจากแนวรับก็ทำได้ดีมากๆ ฝ่าเพรสซิ่งของลิวพาบอลขึ้นหน้าให้กับทีม นับว่ามีผลงานในภาพรวมที่ดี ส่วนแมตต์แอดดิสันจาก liverpool.com เสริมว่าควอนซามีความมั่นใจในการเล่นบอลและลดพิษสงของโจนาธานเดวิดลงได้มาก นัดนี้แสดงให้เห็นว่าควอนซายังเป็นออปชันที่ดีได้ ซึ่งเป็นประโยชน์ต่ออาร์เนอร์เพราะยังมีการแข่งขันอีกหลายนัด คนต่อมาครับเฟเดริโกเคียซาที่บาดเจ็บไปร่วม 2 เดือน และเพิ่งหายกลับมาเป็นตัวเลือกให้ได้ใช้งานเมื่อกลางเดือนธันวาคมที่ผ่านมา เขาได้เล่นในช่วง 15 นาทีสุดท้ายแซมมิลผู้ช่วยบรรณาธิการอีกคนของ This is Anfield ให้ความคิดเห็นเชิงบวกครับว่าแนวรุกวัย 27 ปีนำความสดใสจากม้านั่งสำรองลงสู่สนาม สร้างอันตรายในกรอบเขตโทษ มีสถิติยิงเข้ากรอบ 2 ครั้ง ซึ่งหากทำผลงานได้ดีเหมือนกับที่เล่นกับลิวเคียซาจะเป็นทรัพยากรที่มีประโยชน์ต่อทีมมากในครึ่งซีซั่นหลัง ต่อมาเป็นคอนตัสซิมิกาสครับสำรองอีกคนที่เริ่มถูกพูดถึงมากขึ้นเรื่อยๆ เมื่อมีโอกาสได้เล่นแทนแอนดรูว์โรเบอร์สันและมีส่วนร่วมกับทีมอย่างมาก ในเกมกับลิวเมื่อวันอังคารที่ผ่านมาซิมิกาสได้เรตติ้งเฉลี่ยถึง 7.5 เป็นรองเพียงฮาวิเอเลียตซึ่งได้ 7.6 ตามมาด้วยซาร่า 7.3 นูนเยส 7.2 และควอนซา 7.1 จากการประเมินของสื่อหลายสำนัก โดยจากผลงานในช่วงหลังครับทำให้ซิมิกาสสามารถเป็นออปชั่นแทนโรเบอร์สันได้อย่างมั่นคงยิ่งขึ้น ดาร์วินนูนเยสเป็นอีกคนหนึ่งที่ปล่อยผ่านไปเฉยๆไม่ได้ครับหลังจากเป็นฮีโร่ในเกมกับเบรนท์ฟอร์ดและล่าสุดกับลิวที่แม้ผลงานในเกมบุกในฐานะกองหน้าจะไม่โดดเด่น แต่ดาวเตะอุรุกวัยยังได้รับคำชมในอีกทางหนึ่งก็คือการเล่นเกมรับอาร์เนอร์สล็อตเคยให้เครดิตนูนเยสเรื่อง work rate แม้ทำประตูไม่ได้มากเท่าที่หวัง แต่การทำงานหนักของเขาส่ง Impact ต่อทีมอย่างมาก สถิติชนะ 100%จากการแท็กเกิล4ครั้ง เคลียร์บอล 3 ครั้ง แย่งบอลกลับมาครอง 6 ครั้ง ชนะการดวลบนพื้น 4 จาก 7 ครั้ง ซึ่งถูกมองว่าทำสถิติเหมือนเป็นกองกลางตัวรับ สร้างโอกาส 3 ครั้งมากที่สุดในทีม และยังมีระยะการวิ่งรวม 10.5 กิโลเมตร มากที่สุดในบรรดาแผงแนวรุก สถิติเหล่านี้ก็น่าจะยืนยันในสิ่งที่อาร์เนอร์พูดถึงนูนเยสได้เป็นอย่างดี ถึงแม้ทั้งเกมจะมีโอกาสยิงเพียงแค่ 1 ครั้ง แต่นูนเยสก็ยังได้รับคำชมว่าสามารถสร้างประโยชน์จากการวิ่งโดยที่ไม่มีบอล เป็นตัวหลักของการเพรสซิ่ง มีการจ่ายบอลสวยๆด้วยความมั่นใจ ช่วยวิ่งสร้างพื้นที่และเปิดช่องให้กับซาร่าได้เข้าไปมีส่วนร่วมในกรอบเขตโทษได้มากยิ่งขึ้น นับว่าเป็นเรื่องที่สร้างความอุ่นใจให้กับแฟนบอล เมื่อผู้เล่นสำรองเหล่านี้ทำผลงานได้เข้าตามากยิ่งขึ้น เสริมสร้างความแข็งแกร่งให้กับ squad depth ของทีมในตลอดช่วงเวลาที่เหลือของซีซั่น แล้วทุกคนล่ะครับประทับใจผู้เล่นคนไหนเป็นพิเศษ